กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับกับแอดวิไลนะครับเสาร์นี้นะครับเป็นเสาร์ของวันที่ 29 นะครับ 29 แล้วนะครับมื้อนี้ ก็ถือว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับ เอาครับที่ FC คุณพ่อคุณแม่เห็นอยู่นี่ก็เป็นสคริปต์แนวทางตัวเลขนะครับของเซียนวังน้ำเขียวครับ 1 กันยายน ครับ 2567 นะครับคือแอดวิไลบอกนะครับ โค้งสุดท้ายเพิ่นจะมาเน้นย้ำให้ครับมื้อนี้ เซียนวังน้ำเขียวได้ส่งตัวเลขแนวทางชุดเน้นย้ำมาให้ แอดวิไลครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับเพิ่นจะมา เน้นย้ำให้จะเป็นตัวใดนั่นเอาคุณพ่อคุณแม่ ที่เขามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ เอาเรื่องของตัวเลขเซียนวังน้ำเขียวนะครับ หลังจากเดินมาหลายงวดติดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือ 16 สิงหาคมครับงวดที่ผ่านมา เซียนวังน้ำเขียวมาสะดุดนะครับก็คือเลขวิ่งหลุดก็เลยพลาดนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็ถือว่าเดินมาดีเลย หลังจากการเปิดตัวมานะครับเซียนวังน้ำเขียวมาสะดุดครับงวดที่ผ่านมา เอาครับธรรมดานะครับ แนวทางก็เป็นธรรมดา เขาเป็นส่วนมากหลุดเป็นส่วนหน่อยเฮาก็บ่ว่ากันนะครับ มือนี้ งวดนี้เซียนวังน้ำเขียวว่ามั่นใจ แนวทางต้องมาให้เห็นไม่บนก็ล่างนะครับ ไม่บนก็ล่าง เพราะว่าเซียนวังน้ำเขียวนะครับ แนวทางของเพิ่นนะครับ เป็นบนล่างนะครับ เป็นบนล่าง คุณพ่อคุณแม่มือนี้เฮามารอลุ้นกันว่า ตัวเลขที่เซียนวังน้ำเขียวจะเน้นย้ำนั่นจะถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่กันบ่นะครับ แต่ว่าเฮาเบิ่งแล้วนะครับ นี่คือ คลิปต่องวดนะครับ คลิปต่องวดเพิ่นปล่อยมาเป็นชุดเต็มนะครับ มี9ชุด แล้วก็แนวทางวิ่ง 3 กับ 2 นะครับ บนล่าง มื้อนี้เฮามารอลุ้นกันว่าเลขวิ่งเพิ่นจะเน้นย้ำให้ตัวใด และก็ชุด 2 ตัว เพิ่นจะวงกลมให้ตัวใด มื้อนี้แอดวิไลจะขออนุญาต FC นะครับแอดวิไลจะบ่เขียนสคริปต์ใหม่ จะเอาแนวทางตัวเก่าเลยนะครับ คลิปที่ต่องวดเลย เพียงแต่แอดวิไลมื้อนี้จะมาวงกลมให้นะครับ จะมาวงกลมให้เลย จะขอใส่ สคริปต์ตัวเก่านั่นคือต่องวดที่ปล่อยไปแล้วเซียนวังน้ำเขียวนะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ถือว่า สรุปไปหลายสำนักแน่แล้วนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็บางสำนักก็ปล่อยไป เลขคุณพ่อเซียนสีเทพก็ปล่อยไปชุด2ตัวบนล่าง เลขสวดเสือกนะครับก็ปล่อยไปแล้วนะครับเลขสวดเสือกของคุณพ่อเซียนสีเทพนะครับชุด3ตัวเต็งโต๊ดแล้วก็เลขสายผู้กอง นะครับ FC ถือว่าปล่อยไปหลายแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นปู่เลิงนกทาน้องเมย่านะครับ คุณพ่อเซียนพรมเอาหลายสำนักปู่โคราชปู่ดำ ถือว่าหลายสำนักที่ปล่อยไปแอดวิไลก็บ่สามารถที่สิอ่านทวนได้เบิดนะครับเพราะว่ามันหลายสำนักให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเอานะครับเพราะว่าหลายสำนักซะเหลือเกิน บางสำนักก็มาคลิปเดียวก็สรุปให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็เหลือสำนักใดเดี๋ยวทางแอดวิไลจะทยอยสรุปให้ จบภายในมื้อนี้ครับมื้ออื่นนะครับ29กับ30นี่คงทันนะครับจะสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ ให้ทันเลยเพราะว่า แนวทางหลายสำนักนะครับที่ทางช่องเขาได้นำเสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามอยู่นี่นะครับบ่ว่าจะเป็นเซียนใหม่เซียนเก่านะครับถือว่า จนแอดวิไลนับบ่ไหวนะครับต้องเบิ่งสคริปต์ต้องเบิ่งสติปให้ดี นะครับว่าสำนักใดสรุปแล้วบ่ทันสรุปนะครับ การทำงานก็ต้อง บางเที่ยบางที่ขนาดแอดวิไลละเอียดก็ยังพลาดได้อยู่นะครับ FC พลาดได้นะครับเพราะว่าหลายสำนักซะเหลือเกิน เอาครับคุณพ่อคุณแม่มักชอบสำนักใดเฮาก็จังตามนะครับบ่แม่นว่าจะให้ติดตามทุกสำนักนะครับเฮามักสำนักใด เฮาเบิ่งแล้วว่าสำนักนั้นควรน่าติดตามเฮาก็เบิ่งเอาให้เรียกเก่า แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ จุดประสงค์ของนักคำนวณเพื่อก็อยากให้ FC ครับมีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คนนะครับนี่คือ ระบบการทำงานของนักคำนวณตัวเลขแนวทางเพิ่นนะครับเพิ่นอยากแบ่งปันแนวทางเพิ่นก็เลย จังอยากเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน งวดนี้ก็ถือว่าถ้าแอดวิไลจำบ่ผิดนะครับก็คือ ที่เซียนใหม่เข้ามานี่ถือว่า 2-3 สำนักอยู่นะครับ ถ้า แอดวิไลจำบ่ผิดนะครับประมาณอยู่ 3-4 สำนักนะครับ ที่จำได้ก็มีเซียนผาผักหวานแน่ มีแนวทางคนมักเลขแน่ แล้วก็ เซียนกล้องสองดาวแล้วก็น้องฟ้างาม4สำนัก งวดนี้นะครับ1กันยายนนี่ที่เซียนใหม่มาเปิดตัวนะครับมีอยู่4สำนัก เอาก็ถือว่าเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ดีนะครับเขาจะได้มีตัวเลือกนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางจะได้มีตัวเลือกหลายๆสำนักนะครับ เอาครับพูดคุยกันมาพอสมควรสัพเพเฮระแน่เว้าเรื่องตัวเลขแนวทางไปน้ำแน่อธิบาย ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจกันนะครับถ้าบ่อธิบายก็ บางท่านก็อาจจะบ่เข้าใจนะครับเซียนวังน้ำเขียววันนี้สรุปแล้วนะครับฝากแชร์ออกไปเด้อครับฝากแชร์ออกไปให้กำลังแรงใจเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นพร้อมนะครับ วิ่ง3กับ2บนล่างนะครับเซียนวังน้ำเขียว เลขวิ่งวงกลมไปที่2ครับ ชุดเน้นย้ำเด้อครับสรุปแล้ว ชุดจับคู่ครับมี5 7 5 7 8 3 2 0 3 2 1 0 2 9 2 9 3 0 4เซียนวังน้ำเขียวครับวงกลมมาให้แค่3คู่นะครับ3คู่แค่นั้นนะครับ เริ่มแรกนะครับตัวใดจะติด2เลขวิ่งเพิ่น เริ่มแรกนะก็คือ32เลยครับ เซียนวังน้ำเขียววงกลมไปที่32แล้วก็ ติด2อีกคู่หนึ่งก็คือ92ครับ วันนี้อย่าลืมว่าสัญจรเด้อ FC สัญจรเมืองร้อยเกิน เมืองร้อยเอ็ดนะครับคู่สุดท้ายครับ คือ02ย้ำว่าแนวทางของเพิ่นเป็นบนล่างนะครับ สรุปแล้วนะครับเซียนวังน้ำเขียว คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี สรุปเลยเด้อครับเพราะว่า แอดวิไลใส่กระดาษสคริปต์ตัวเก่า เพียงแต่วงกลมให้แค่นั้นนะครับสรุปแล้วเซียนวังน้ำเขียว3คู่เน้นๆนะครับ ก็คือ32 02 92นะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มักคู่อื่นที่เพิ่นบ่เน้นบ่ย้ำเพิ่นบ่ได้ตัดถิ่มเด้อครับ75ยังอยู่78 03 21 93 04นั่นตัวที่บ่เน้นย้ำนะครับเอาแนวทางนะครับโค้งสุดท้ายต้องมีการฟันธง3คู่เน้นๆนะครับบนล่างนะครับเซียนวังน้ำเขียวสรุปแล้ว อาจารย์ไหนก็ให้ FC คุณพ่อคุณแม่เฮาโซๆมันๆล่ำด้วยกันสู่คู่สู่คนครับให้ได้มีเฮงวดนี้เซียนวังน้ำเขียวเพิ่นบอก FC มาว่า ถ้าได้ลุ้นแล้วเดินต่อไม่ต่ำกว่า3งวดติดนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นมาสะดุดนะครับสะดุดงวด16สิงหาคมเพิ่นมาสะดุดนะครับ เริ่มจากนี้ไปไม่ต่ำกว่า3งวดติดเพิ่นว่าเดินต่อเนื่องคือเก่า อายุดีมีแห้งครับโซกๆมันๆล่ำรวยกันสู่ขู่สู่คนสรุปแล้วเซียนวังน้ำเขียว1กันยายน2567เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ